สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมาแจ้งข่าวดีว่าพวกหนูก็คือ
ครับ อ๋อ
อ่ะแนะนำตัวก่อนลูกแนะนำตัวก่อน
สวัสดี
แอลม่อนครับ แอลม่อน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแบบนี้สวัสดีครับแอลม่อนครับ
สวัสดีครับโปรเกรสครับ
พวกเราสองคนจาก GMMTV ครับ
ครับ
นี่
ไปไงมาไง
มีมีอะไรมา
อันนี้
ครับผม
ประกาศครับวันนี้มีอะไรมาประกาศลูก
มีประกาศ
เออ
เอ้ยประกาศ ประกาศอะไร ประกาศรางวัล
เราย้ายเราย้ายเออ
Nine Entertain Award อ๋อไม่ใช่ ประกาศอ่า
เพราะล่าสุดเขา ประกาศ
Fan Day โอซาก้าใช่ไหมใช่
อ่า
นะครับก็ฝากด้วยนะครับ ก็วันที่ วันที่เท่าไหร่นะครับ อ๋อ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับผม
ยี่สิบกรกฎาคมฮะ
พอมาถึงก็คือบินเลย
ใช่ครับ
เตรียมตัวยัง
เตรียมพร้อมยัง
อ๋อ
ไงบ้างคะ
ไงบ้างคะลูก
เตรียมเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก็ยังไงอ่ะ ผมอยากพูดภาษาญี่ปุ่นครับ
อ่า
แบบนิดๆหน่อยๆแบบอะไรนะครับ
ใช่
ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวน้องจะ
พูดได้ไหม
เดี๋ยวน้องจะโชว์ให้ดู
โอ้โห
ในโชว์
หนึ่งคำ
อ่ะสักหนึ่งประโยคอะไรก็ได้ลูก
หุยคำนี้ยากมากครับคำนี้ยากมาก
คำนี้ยากนิดนึงลูกอาจจะไม่เคยได้ยิน
ให้
อ่าฟังไม่ทันใช่ไหมคะ
ให้
ไม่ทันเลยเหรอ
ไว้รอซื้อตั๋วไปฟังที่นู่นเลยค่ะ
ให้ <laughs>
เอาว่ามีด้วยใช่ไหมลูกเอาว่ามีด้วย
แอมอนมีไหมแอมอนมีไหม
เขาเอาไปแล้ว
เขาเอาไปแล้ว
เออ
มีครับ
เออ
คนนิจิวะ
อ่า
มีคนกระซิบมาครับ
เออย้ายบ้านที่พี่เขามาแอบแสดงความยินดี
อ๋อ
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 ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
บ้านใหม่เลยครับ
ก้าวใหม่เออบ้านใหม่บ้านใหม่
ตื่นเต้นครับเวลาเข้าเข้าตึกก็ตื่นเต้นมากครับ
บ้านใหม่
เออ
ใช่ ก่อนจะก้าวขาเข้าไปนี่ผมแบบต้องตั้งนะโมก่อน
เออ ทำไมทำจบ
ไม่ผมตื่นเต้นในเวลาแบบเจอแฟนคลับข้างหน้าตึก
อ่าเพราะแฟนคลับไป
อ๋ออ่ะ
ใช่แบบเขา
รอพวกเธอด้วย
ใช
ไม่รู้รอผมหรือเปล่าแต่ว่า
่
อืม
แต่ว่าแบบมันตื่นเต้นอะเวลาเข้าตึกมันไม่ไม่รู้ไม่รู้ยังไงอะแต่ว่าแบบมันมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนแบบศิลปินก็แบบต้อนรับพวกผมดีมากเขา nice มากครับ
อืมตารางงานเป็นไงบ้างคะเริ่มเริ่มมีตารางงาน
โอ้โห เริ่มจากกลับมาเยอะเหมือนเดิมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะเยอะกว่าที่เคยฮะ
แต่เราสู้
สู้ครับสู้
สู้ไหม
สู้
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 สู้ครับสู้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 
เออสู้
เจอรับน้องรับน้องอะไรไหมเข้า
เออ
รับน้อง
มาในบ้านลงบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยมีไหมรับน้องไหม
เฮ้ยรับน้องรับน้อง
เจอพี่เตไง
อ๋อรับน้องเจอพี่เตพี่เตพี่เตตะวันครับ
พี่เต
ใช่ก็เขาเฮ้ยเขา nice มากบอกเลยว่าเขาชวนผมคุยแบบ
เออ
เขาบอกว่าเขาพูดมากแล้ว แต่ผมพูดมากกว่า
เออ
น่ารัก
สรุปว่าเรารับน้องเขาหรือเขารับน้องเรา
เรารับน้องเรา
ผมน่าจะรับพี่ครับไม่น่ารับน้อง
เออ
แต่ว่าด้วยความที่บอกว่างานมากขึ้นใช่ไหมคะมีความหลากหลายของงานยังไงบ้างคะทั้งสอง
ใช่ครับ
เออหนูได้ลองทำอะไรหรือว่าได้เห็นว่าเราจะต้องทำอะไรในอนาคต
หืม
โอ
บ้าง
ก็
้
ก็ยังไงก็แบบมีแบบทั้งแบบยังไงอะ
งานเพลงอ่าแล้วอาจจะมีโอกาสได้ร้องเพลงหรือเปล่าอะไร
ยังไงครับ
อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ยในแฟน
อ
เดย์อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อครับ โอ้ก็ต้องรอติดตามใน Fan Day โอซาก้านะครับผม
กลับมา
ใช่
ไม่
ที่แฟนเดย์
ต้องบอกว่าคิดว่ามันจะเป็นการซ้อมที่จริงจังมาก
อืม
ใช่
เพราะว่ามันเป็นการไปแฟนมีตต่างประเทศครั้งแรกของพวกเราฮะ
อืม
แล้วก็การร้องการอะไรอย่างงี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปต่อมาเรื่อยๆเลยสองสามเดือน
ก็น่าจะหนักอยู่ครับเพราะว่าพี่เขามาคุยกับผมก็บอกว่าแน่นหน่อยนะตารางซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงน่ะ
เอ อ เออส่วนตัวอยากเพิ่ม skill ตรงไหนเป็นพิเศษทั้งสองคนเลยครับ
ผมก็อยากร้องร้องเพลงครับแล้วก็เต้นครับแล้วก็กีตงกีตาร์อะไรนิดหน่อยครับ
อ่าอยากเล่นดนตรี
ใช้ก็แบบอยากจะพัฒนาตัวเองบ้าง
อืม แอลม่อนเหรอลูก
จริงๆอยากลองเต้นครับเพราะว่าเชื่อว่ามันจะเสริมบุคลิกให้กับตัวเราครับ
อ่าโดยปกติสนิทกับดนตรีไหมลูก
ร่างกาย
แอลมอนเหรอ
เออ
แอลแอลมอนได้แฉไหม
โอ้ย
อะไรนะ
ไอ้แฉ
เออ เออเอาสิเขามีนะเออ
เอาพูดสิ
โอ้ยงอนปะเนี่ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปเรียนพร้อมๆกันไงเออ
โอ้ยแอลมอนแอลมอนเอาจริงมอนเป็นคนที่แบบพัฒนาเร็วมากคือ ไม่ตอนแรกก็แบบเงื้องะแหละแต่ว่าแบบไปไปมาซ้อมตรงซ้อมเต้นก็ก็จำท่าได้แบบเร็วเร็วกว่าผมอีกเอาจริงๆเร็วกว่าผมอีกแอลมอน
อืม
อ่าจริงไหมคะแอลมอน
ใช่ เอ้ยอันนี้ถือว่าคำชมนะไม่แฉนะไม่แฉ
ไม่
จำได้ครับแต่ว่าเต้นมันยังไม่อันนี้อะครับมันยังไม่ท่ามันยังไม่ล็อกเท่าไหร่นะ
อ๋อมันยังไม่แบบอย่างงี้
ใช่
ตอนนี้ skill
มันต้องฝึกก่อน
skill เต้นของเราเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะตอนนี้
โหย
โอ้โห
ต้องค่อยๆเริ่ม
ผมเหรอ ผมกับมอนเหรอ ผมว่าผมสำหรับผมนะผมว่าโอ้น้อยมากผมผมรู้สึกว่าผมแบบเต้นไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อืม
ใช่ผมรู้สึกผมเต้นไม่เป็นจริง
คิดว่านานแค่ไหนจะรู้สึกว่าเต้นเต็มกราฟได้เลย
เอออยากจะเรียนหนักแค่ไหน
โหนานแค่ไหนเหรอ
อืมปีนึงไหมหรือหกเดือน
โอ้ผม
เออ
โห
เอาหกหกเดือนหกเดือนหกเดือนผมว่า
เออหกเดือนนี่พิ้วเลยสองคน
เออ
เท่าเดิม
เออแต่ที่แน่ๆก็อยากให้พี่ๆ support เราเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับก็ฝาก
ลองลองพูดแบบพี่ๆ
อุ้ย ให้แอลมอนพูดเดี๋ยวแอลมอนออนเก่งอยู่แล้ว
อ่ะให้แอลมอนพูดก่อน ฝาก support พวกเราด้วย
ก็พวกเราก็เป็นเด็กใหม่ของตึกแกรมมี่นะครับแล้วก็อยากฝากตัวผมแอมอนอ่ะ
ผมโปรเกรสครับ
ครับก็เพิ่งเข้าตึกมาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ครับ
ใช่
ยังเป็นน้องใหม่อยู่ยังตัวเล็กอยู่ครับอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แม่มัมหมี
ถูกต้องครับ
เอ
จี เอ็ม เอ็ม นะครับ
ใช่
อ เราบ้างมา
อุ้ย แอลมอนมันแอลมอนมันจัดหนักแล้วอ่ะ
เฮ้ยเราอย่ายอมแพ้ไปไป
มันจัดหนักแล้วอ่ะ
เอออย่ายอมแพ้ไป เราต้องหนักกว่าลูกหนักกว่า
support โปรเกรสหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เออ
โอ้ขอบคุณครับ
นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณนะครับ